โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาเปิดอุปกรณ์สีส้มนะครับ ทั้งหมด เจ็ด ชิ้นกันเลย จะเป็นการ์ดบัฟ สาม ชิ้นนะครับ แล้วก็อุปกรณ์กิล สี่ ชิ้นนะครับ กว่าจะได้เปิดคือเก็บมานานมากนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปเปิดการ์ดบัฟกันก่อนเลยครับ อยากได้เป็นการ์ดบัฟปีศาจแล้วก็การ์ดบัฟพลังนะครับ เดี๋ยวเราไปเปิดชิ้นแรกกันเลยครับ เป็นการ์ดบัฟเทคนิคนะครับ ขอออฟเป็นออฟโจมตีแล้วกันครับ โอเคครับ ก็ถือว่าไม่เกลือนะครับ ชิ้นที่สองกันเลยครับ การ์ดบัฟปีศาจ ขอเป็นออฟโจมตีครับ จะดีมากๆ โอ้ เอช พี ก็ดีครับ ดีกว่าป้องกัน <laughs> เดี๋ยวไปชิ้นที่สามเลยครับ การ์ดบัฟระดับ เอ ไม่ได้ใช้ครับ โอ้โห ชิ้นนี้ใช้ไม่ได้ เดี๋ยวเราไปเปิดอุปกรณ์สีส้มกิวกันนะครับ ชิ้นแรกนะครับ ขอเป็นชุดสูทนะครับ เอช พี เอช พี เปอร์เซ็นต์ไปใส่ให้ด้วง ชุดสูท ขอเป็น เอช พี เอช พี เปอร์เซ็นต์ครับ จะดีมาก เป็นไรครับ ปั๊บ อืม นึกว่า เอช พี เอช พี เปอร์เซ็นต์แต่ก็ดีครับ ดีกว่าได้ป้องกัน โอเค ชิ้นนี้ใช้ได้ครับ ต่อไปนะครับ ชิ้นที่สองนะครับ เปิดตั้งหกชิ้น เจ็ดชิ้น ถ้ามันกล้าเกลือทั้งหมดก็ให้มันรู้กันไปครับ เป็นเซตอัศวินนะครับ ขอเป็นโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์ครับ อะไรเอ่ย ปุ๊บ ป้องกัน เอช พี เป็นไงล่ะ ชิ้นนี้ใช้ไม่ได้ครับ ชิ้นที่สามนะครับ รองเท้าอัศวิน ขอเป็นโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์ครับ โอ้โห ขอได้ดั่งใจ ใช้ได้ครับ ชิ้นนี้ดีมาก นึกว่าจะเกลือทั้งหกชิ้นเจ็ดชิ้น มา ชิ้นสุดท้ายครับ จะเกลือก็เกลือครับ เพราะว่าได้ของดีมาละชิ้นสองชิ้น ไม่ได้หวังอะไรแล้วครับ โจมตี เอช พี เปอร์เซ็นต์ ก็โอเคครับ ไม่ได้เกลือ ดีกว่าป้องกัน โอเคครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ ประมาณสามชิ้น นึกว่าจะเกลือ โอเคครับ สำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่ชอบเกมนี้ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ ส่วนจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นฝากติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ